ครับแนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อสุทัศน์งามสง่าครับ ชื่อเล่นโป่งครับ อายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
มีปัญหาสุขภาพอะไรครับ
วัณโรคครับ เอดส์ไปตรวจเจอสองเดือนที่แล้วครับ เอดส์ตรวจพร้อมกับเพื่อน เขาว่าเป็นเอดส์ตอนก่อนเป็นก็คือขาไม่มีกำลัง
แล้วทีนี้เราก็กินกินยาหมอใช่ไหม
ใช่ครับ เพิ่งมาได้กินยานี้กี่วัน
ที่มากินเอโดซีล่ะ
กี่เดือนยังไม่รู้สองเดือนหรือเท่าไหร่นี่ประมาณนี้ครับ
แล้วกินแล้วมันเป็นยังไงครับ
ก็ดีครับ
ดีคือ
คือขามีแรงมีอะไร
เดินได้
ได้ ผมเดินไปกลับสี่โล
ก็ได้
ได้ครับ
แต่ก่อน
ไม่ได้ครับ
ไม่มีเรี่ยวมีแรง
ใช่
กินกินได้ปกติไหมแต่ก่อนหน้านี้
ไม่ได้ครับ ทุกวันนี้ข้าวละสะเวลาละสามจาน
ไม่ ข้าวกินได้ดี
ใช่ครับ
มีแรง
ใช่ครับ
กินเอโดซีไปกี่กี่กินวันละเท่าไหร่ยังไง
กินวันละสิบเวลาละสิบห้าหยด
สิบห้าหยดกี่ครั้ง
เช้าเที่ยง เย็น
สามสามครั้ง
สามเวลาใช่ครับ
สิบห้าหยด
ครับ
กินหมดไปกี่ขวดนับนับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้แต่กินดี
กินดีครับ <coughs> กินดี ดีมาก
ต่างกับไม่กินไหม
ต่างดีครับ <laughs> แต่ก่อนโอ้โห เดินก็ไม่ได้
เอาว่าหนักๆเป็นไง
ฮะ
ตอนแต่ก่อนหนักๆเป็นไงอาการ
เดินไม่ค่อยได้ บางทีเดินสะดุดก็มีล้มก็มี
ไปไปหาหมอครั้งล่าสุดหมอว่าไงดีขึ้นไหม
เขาบอกดีขึ้น ค่าตับก็ดีขึ้น
แต่โดยรวมแล้วคือเราแข็งแรง
โดยรวม
ตอนนี้แข็งแรง
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำได้ปกติเหมือนก่อนเป็นไหมก่อนป่วยไหม
ทำได้เหมือนปกติครับ เพราะเรากินยาตัวนี้ไป มันช่วยได้เยอะ
แข็งแรง
ใช่ครับ
อันนี้ก็บอกเป็นวิทยาทานให้คนอื่นเขาเนาะ
ครับ
นะเผื่อใครมีปัญหาสุขภาพแบบเรา
ดีกินเนี่ยดี
ครับ
ผมยอมรับว่าดีมาก